สบายดีทุกคน สบายดียาม ตอนนี้ประมาณจักโมงวะสิบโมงบ่อืมเสียงประตูของน้ำพี่น้อง ล่าสุด พายุฝนเอ้ยพายุลมมาอย่างหนักพี่น้องเอ้ยเที่ยงเกือบปิว
มันมาแล้วนะสบายดีพี่น้องมันจะสิเบิดทน
ปิวของของน่ะปิวไป
ตกลงมาจนล้นไห้ล้นคันให้มันตกแล้วนะบัดนี้นะ
อ้าวหมอหาเนี่ยเกี่ยวแล้วพอมาแซงไอ้ฝนตก
เขาก็ไม่เขาแม่กูดอก
หมอหาเนี่ย
ข้าวที่เลือดบ่แม่นข้าวแม่กูดอก
โยของปิวตกเบิดผู้ส่งเสือ เก็บพาดขึ้นต่างพี่น้องลมแห้งแห้งเจดำกาสุดท้ายกะเห็ดกินซองไก่ซองโตถาคนงานสี่คน <laughs> ไพ่ได้วะน้องแม็กน้องดำนน้องปุยน้องสร้างน้อยพี่น้องเอ้ยแป้งมาติ มันมาทางไหนมันย่างมาบ่
มันช้ามันย่างละทง
เอากุ้ยตายหนาวตายนอนกูเลยอุตส่าห์ปล่อยมึงแน่เป็นอะไรได้หาคนบ่เฮ้ยเออได้หาพี่น้องตะกี้ว่าสิบ่มีไผมาว่าเว้าคนงานนั่นลุงเลิศนะพี่น้องพ่อบ้านเลิศนะว่าน่ะสิบสามชีวิตเนาะไปเว้านะมาเบิดแล้วเด้อคันสิมาเพราะแล้วเขาเจ้าแล้วบ่ได้มาเขาเจ้าญาติแย่งกันไปเนาะแบ่งกันไป หลายคนจ้างพี่น้องเอ้ยสองสามเจ้า
ผู้ใดสภาพน้ำผ้าน้ำพ้น
แล้วมื้ออื่นนะเจ๊นาแดงก็สิลงหน้าตัวเองสิเอาคนงานสว่าน่ะลง แล้วเจ๊นาแดงก็เออเจ๊นาดำแหมเจ๊นาดำมันก็หยุดมื้อนี้นะไปเกี่ยวน้ำสว่าแล้วมื้ออื่นสิเอาคนงานสว่าลงหน้าตัวเองแล้วเจ็ดแปดคนผู้ได้เฮ้ยนะอีว่าก็ได้
อืม
เจ๊นาดำก็เฮาเฮ็ดกินถาคนงานเฮาเขาไปอันคอบักหุ่งพี่น้องมันสิไปต่ออยู่เฮือนตัวเองกับเพื่อสิเข้าหัวได้พี่น้องเอ้ยบ่อยากรอดหัวก็เลยไปคอน้ำสว่าซองหน่วยมาอันลอกตำลอกอันแกงใส่ไก่เฮ้ยปงจังเอาไส้ผัก
มันจะเอาใส่มันจะเอาไก่ลง
ไก่ซองโตแล้วเฮาสิตำกระปุ้นพี่น้องเอ้ย
หนังบ่ลาย
บ่ต้องใส่น้ำหลายดอก
หนังบ่ลายไปเถอะ
เออเผื่ออันบก
บางมัน
ไก่บ้านพี่น้องจะอายาไปล้างเอาเด้อเด้อเสียดาย
ไก่ตัวนั้นเนาะ
พอกินอยู่ดอกเนาะเฮ้ย
สิบ่พอบ่
เออ
คนบ่ลายคนบ่ลาย
หมูเด้จ้ะเฮ้ย
คนบ่ลาย
เอามาลาบตื่มบ่ลาบบ่เฮ้ย
แต่มันบ่พอบ่
เออยันบ่พอกินได้คนตัวเองอีกกะ
อืม
ฮิรันกับแท็กก็สิกินอยู่พี่แล้วจึงสิได้ไปงานเพราะว่างานฮิรันกับดีแท็กนะมีนัดกับลุงนะสิบเอ็ดโมงพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิไปเอาหมูมาลาบอีกพี่น้องหมูยังตอนหนึ่งมื้อเช้าก็กินลาบหมูหั่นล่ะสิลาบหมูอีกแล้วก็สิตำกระปุ้นพี่น้องตะกี้ว่าสิซื้อเนื้อเมื่อวานนี่เนาะก็เลยฮู้จักคนงานสิได้จักคนละแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยอ้าวดามพาหมออู เออกูละป้อนคือเทิงเทียงพี่พามาอู้ปิวพี่น้อง โผโผป้าพี่น้องเบิ่งความล่มบ่ ดีแท็กกันฮิลันยันนอนบ่ได้อยู่ ตาพี่น้องสิพาลงเบิ่งคนงานเนาะ
โอ้ยมันจะเย็นบ่ได้ยากเปิดพัดลม จ้าง
วาย เกือบ เนี่ย ถ่ายคลิปก่อนพี่น้องจะเข้า ทีมงานเฮา ไปจักไห้เลย โอ้เก่งเติบด้วยนี่ จะจักไห้เลยเฮ้ย สิแล้วอยู่บ้ามานี่ เดี๋ยวจะขึ้นไปลาบหมู เดี๋ยวจะดำแตงแกงไก่สุกพี่น้อง ลาบหมูเพิ่มยันบ่พอกิน แล้วก็สิไปเส้นเอาน้ำอัดลมเฮือนบ่าวฮิปเนาะเฮือนบ่าวบอยพี่น้อง งานนี้อีกอะ มีข่าวดีพี่น้องเนาะ คุณเอื้อใหญ่จะดีทั้งเมืองนอกที่เมตตาเนาะ จ้างเกี่ยวข้าวให้ ฝากมาหนึ่งร้อยดอลพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณเอื้อหลายๆเด้อให้มาหนึ่งร้อยให้ได้ขึ้น ไปหนึ่งร้อยเท่าพันเท่าเด้อเอื้อเด้อพันเท่าคูณทวี ให้เอื้อร่ำเอื้อรวยเอื้ออยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือกันผู้เขามาเบิ่งมาส้มเขามาให้กำลังใจเนาะ เดือนเอ้ยมึงบ่แล้วมึงอย่าขึ้นเด้อ ยังบ่หลายนี่นะ มันแล้วว่าทง ขามมืดปืนตากะเกี่ยวอยู่นี่ช่าง ขามมืดปืนตาให้มันแล้วเด้อเบิดทงนี่นะ เมาได้ <laughs> สร้างหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหน้า บ่เห็นหน้าสร้างหน่อยแต่เฮิงมาเห็นโหลดพี่น้องเอ้ยเพิ่นตู้อีขึ้น งามขึ้นได้ใครกว่าเก่า โอ้ยคือผู้สาวสำน้อยขึ้นใหม่นี่เพิ่นตุ้ยขึ้นละงามขึ้นจนลง จะถามว่ามึงไปกินยาพี่ช้างมึงได้ยาดีสั่ง เออ
ยาอ้วนน้องหมู
สื่อนั่น
เออซื้อมากินยาอ้วนน้องหมู
สื่อสื่อมันว่าหรือสื่อสื่อสื่อยานะ
ซื้อยายาอ้วนน้องหมู
โอ้ อันนั้นน้องสาวอัน น้องสาวแม่น้องเดือนมึงมาทางไหนกูคือบ่เห็นมึง
ย่าง
โอ้ยจะเป็นมึงประหยัด
ย่างรับส่งมา แล้วไปยาเจ้าไปขี่รถ
ทีมงานอาจจะคนตั้งแต่ทีมงานสอง ได้สี่ ได้หาทั้งบ่าวแม็ก ปักด้ามา โพดโพ กูสิปล่อยแม่มึงอยู่ดอก
ไปยังไม่จ่อแล้ว
กูบอกให้แม่มึงหาคนงานให้กู กูบอกบักยอดแต่เมื่อคืนนี่ผู้
บอก
กี้แม่มันนี่
อยู่บ่เดือดบอกเฮาแต่เป็นเรียนเฮา
โว้ยมึงจังหับซ้ายแต่เวลาโทรหาน่ะ
ฮัลโหล
เมื่อลงลูกหลาลงบังเด้อเกี่ยวน่ะอย่าเอาใกล้มือตัวเองหลาย ลงเฮียงอัน ลงเฮียงดำหน่อยนะ อันเด้ได้เฮียงกันละเด้ได้ตื่มหลายคนเลย สิขึ้นไปลาบหมูถ่าก่อน
เฮาบ่กินหมูขอโทษ
กินตีนไก่บ่
ไปกินกันเจ้าจี้ไปหน่อย
เออบ่ยากเดี๋ยวจะให้อีดามจีให้ไว้ให้ สิลาบไว้ยันแกงไก่บ่อิ่ม ลาบไว้
ไก่เขากินได้
เดือน ท่านบ่แล้วมึงได้มาอีกได้เดือน ยังบ่แป้ง ท่านบ่แล้วได้มาอีกมื้ออื่นนะ เออ มื้ออื่นให้มาทางอันน้องจักรจันทร์กับน้องซ่อนเด้อ
อ่า มันเขาบอกกินข้าวหมูมาแรง
เอาก็ใส่อันใส่อันวิธีปลุกนั่นได้ก็
ไม่ตีนทำสามบาทยังมาตื่น
<laughs> ตีนทำ <laughs> ตีนทำสามเถื่อยังบ่ลุกพี่น้องเอ้ยเอาถ่านั่นแหละ ทำเอาสิบบาทนั่นสิบ่ลุกบ่ จัก จะแม่นชาติตุ้ยเวียกบ่งานมาเอาคนงานไปอู้กูสิด่าหัวตุ้ยเลยแหละโทษดูลั่น
ตุ้ยใช้ก่อนนะ
ผู้ไปปั่นข่าวน้ำกันนั่นแล้ว
โอ้ย
รถจักรตายแล้วมานำบักแท็กไปแปลง <coughs> สร้างแท็ก
เขาจักว่าสร้างเขาก็มาเอาเลย
อืม
นี่แหละจึงบ่อยากได้ลูกเป็นสร้าง
อืม บ่าวแม็ก เมื่อเอิญบ่แล้วเจ้าได้มาอีกเด้อท่าแม็ก นี่บ่แม็ก ป้าผู้ใดขายเขาเนาะน่ะ
เอาเก็บอะไรอุ้ยเก็บมา
โอ้ป้าจนหล่นหล่นเนาะสู้โพดโพ <coughs>
โดนท้องโดนหน่อยอุ้ย
ไปได้ข่าวอัน ข่าวกูกับข่าวพ่อแม่ไพ่นักมันปุ้ย
ขอแม่แหละ
ของพ่อแม่บ่
ของพ่อบ้านคนแหละ
โอ้ของแนวของเพิ่นน่ะขาวแดงเนาะ
แต่มันงามแห้งเด้
อืมแม่น เราประดามที่ได้ซะ
น้ำห่างน้ำห่าง
บ่
ห่าง ห่างเดี๋ยวมาดำ
บ่
ห่างเดี๋ยวเรามาเห็นเราตกใจเรามาทื่นปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่นะมันเลยจูกัน
เราดำมันดำบ่ดีดำแล้ว
อืมเออสมมันมาอันผู้เดียวอยู่ได้เนาะผู้มันไปเกี่ยวผู้เดียวผู้ แถมเกี่ยวไว้อีกได้ผู้
ฝนมาเลยเลยฝนบ่ได้ บ่ได้ขาดน้ำเลย
อืม ได้ทีมงานหาคนพี่น้องแล้วก็น้องกระทินน้องฮิรันพอดีแท็กดีแท็กไปเป็นส่างซะ อืม บ่าวบอยลงมาตกใจคนงานบ่สิแล้วติสู้ว่าซั่นมื้อนี้ บ่แล้วมื้อนี้นั่นให้มาอีกแล้วมื้ออื่นนี่นะ
ไป คนเดียวเด้อ
กูสิไปจูดเฮือนมึงดำเอ้ยมึงบ่มานะ
อ้าวเรือเขาเกือบแล้ว
กูก็สิบ่จ่ายมึง กูก็สิบ่จ่ายมึง
มาคือเก่าค่ะ
อืม กูฮู้ว่ามึงสิบ่มากูก็สิบ่จ่ายมึง
เอาไปไป จ่ายมากกับชื่อเลขอีกก่อนเลย
<coughs> คิดว่ามันสิบ่ขึ้นส่ำนี้ได้ข่าวนะ
โอ้ยบอกก็เล่นไลน์ไปเถอะเว้ย ได้เราไปทอดเขาเบาควันแห่งที่
ยาย
มาจักหน่อยมาจักใหญ่
ไล่กว่านี้ปั่นได้เก้าสิบสองยังบ่ทันแล้ว
อลีติ
อันนี้ข่อยคือแต่มันสิได้สี่สิบ
อ่ามันได้เก้าสิบสอบผู้
เขามันสิไล่ ได้เก้าสิบสอบมันยังบ่ทันแล้ว
ว้า
เขามันสิไล่ล่าเขาเขา
เออเขาแบบเดียวกันนี่บ่
เขามันปนกันเนี่ยเขาเขาพ้นเนี่ยเขามันจะตายเลยเขามันเอาเขาขี้ไล่ไปเขาปลูก
อืมอืม เออเออ
ขายขายขายให้เพิ่น
เงา หกล่าง
วันไหน
เออ
เท่าไหร่
เดี๋ยวสิเว้ากับทีมงานใหม่พี่น้องมาเอิ้นให้มาอีกเนาะคันบ่แล้ว
มันนะ
เพราะว่าตะกี้ว่าอยากได้สิบคนสิบกว่าคนก็บ่ได้ถ้าได้สิบกว่าคนแล้วเนาะเดือนเนาะ
แม่ บ่แล้วคือเก่านาบ่ตาย
<coughs>
จ่อยก็เนาะ อ๋อก็มีผู้ใหญ่หลายคนแค่สามสี่คนบ่
มันก็คันว่าหลายก็บ่หลายเนาะเดือน หั่นน่ะ
มันอยากกินข้าวเฮ็ด
ของแนวเกี่ยวไปแล้วเฮ้ยหน้าน้อยก็ได้ กับแถวเหนือนี่นะนี่ โอ้ย ใช่แต่บ่ฮ้อนเนาะ อืมลมไปทึดขึ้น อุ้มว่าสิมาก็บ่เห็นอุ้มก็ได้
ของคนนะวันที่สี่ว่าซั่น
เออ
ถ้าคอยมาบ่มาดอกคนหนาวประมาณ
แม่นมันลงคาดพ้นบ่สร้าง หืม
เออหัวก่อนก็ลองพูดขึ้นมา
เออมันล่มคาดพ้นแหละยาย
ว่าครับครับคนมากก็
บ่แล้วสิเฮ็ดหยังอยู่คันบ่ได้คนงานน่ะบ่แล้วเออ
จับมา
เออ ตัดนำบ่
จับก็ตัดบ่ได้ อย่า
พี่น้องขึ้นไป
มา
ลาบหมูถาคนงานก่อน
เอาอ่ะ ได้แล้ว
<laughs> นี่พี่น้อง หนึ่งร้อยดอลเนาะได้ ได้สามพันกว่าบาทพี่น้องจ๋า กะพอดีคนงานหาคนพี่น้องพอดีพันหนึ่งเนาะ มาเอิญก็สิเอา มาเพิ่มอีกพี่น้องจักสิมาอีกจักคนเนาะ ทีมงานเก่าหรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย โอ้ยลม เด้อได้หับไปเด้อเอ้ยเอ้ย โอ้ย ลมลมลม อ้าจ้องสิไปละ จังไดก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อหลายๆ ที่เมตตาเนาะที่ช่วยเหลือครอบครัวเฮามาตลอด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาหับส้มเข้ามาให้กำลังใจเนาะโอ้ ลมลิรอพี่น้องเอ้ย ลมลีอะรอ ก็สิเตรียมเกี่ยวเขาแล้วก็สิปลูกผักกินพี่น้องเอ้ยพอได้กินเนาะจะ คั่วหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอ้เครื่องกระตกนี่ละนึ่งละเนือดอยู่ ขึ้นไปลาบหมูกับเจดำแกงไก่แล้วละบ่ อ่าหมักสไลด์ ซุกหุ่งอยู่ผู้บะเขือกระเต็มต้น อายาย อายายพายแต่งหน้าให้นะ แจกพายในไซซี่ดูพายเห็ดให้ ใช่ พายแต่งหน้าให้นะ อากุย กูสั่งมึงได้หามเอ้ย มากัดในบาทหนึ่ง
บ่ห้ามสินอนแล้ว
กัดแน่ โอ้ยจ่องกับผับบ่ได้บาท
ว่ามีทางท่วงเฮ้ยมาเกลือตื่นมันก็มีนะเว้ย
<laughs> อยากลาบเท่าเลยเนาะว่าละกะ ชุกละแกงไก่นะเฮ้ย สัจจะบ่มีน้ำหมูโจรน้องสางบอกว่าสิมาสิมาก็บ่ได้มา มาเอิ้นให้นางนำเอาลูกนางนำกับน้องสอน น้องสอนลูกไอ้บุญมีจ่อยแขวเจิงๆกันเด้พี่น้อง อันลูกหลานซุเฮานี่ล่ะอือ
ลูกลูกอัน
เอ้า เฮ้ยเอ็งสิเล่า
ลูกอ้ายแม่เฮานี่แหละ
ลูกอ้ายแม่เฮาเองพี่น้องเฮ้ยเอ็งสิเล่าแม่ยายจะโทรเล่าว่าเนี่ยเฮ้ยขุดดำ รถไถน่ะไถบ่เป็นขุดดำเอาได้หน้าสิบอันได้ขาวสิบกว่าสอบเข้าไปปั่นน่ะขุดดำเฮ้ย
เออ
จักพี่น้องไผแม่ออกเทนเนาะบ่แม่นพี่น้องเฮาซั่น
ก็ขุดดำลุงหากว่า
ดำอยู่แถวอันห้วยน้อยก็ดำ
อืมมือมือมืออะไรก็ดำกะนะจนมันเลืองมันเลียงดำไม่ใช่ดำกลางเว้น
อืม พี่น้องสิเคยเห็นอยู่ดอกในคลิปบ่าวดาวหรือคลิปหมู่เฮาก็สิเห็นมันผ่านแต่ว่า เพิ่นเป็นคนบ่ปกติปานใดนะพี่น้องเอ้ยเออ แต่คนน่ะเต็มร้อยอยู่แต่บ่ปกติเออว่าเอาซั่นนี่ซะ <laughs>
กลางคืนน่ะเห็นแล้วแสงว่าซั่น
เออแซงพี่ปอบออกพี่น้องเอ้ยมืดขึ้นสดแจ้ง
หากดำผู้เดียวได้ดำน่ะ
อืม
อืม
ได้ข่าวสิบกว่าซอบว่าซั่น
น่ะก็เนี่ยได้ค่ะที่ปวดโสมันเด้
อืมแม่ใหญ่จะโทรเล่าในงานดองเมื่อวานนี่แหละ เล่าตะคุยตักง่าย เฮ้ยป้าเป็นตาแซ่บแต่เฮ้ย
ขุดดำเอา
มึงซีมคักแล้วนี่เฮ้ย
ว่าจะจ้างอยู่
ป้า
หักเสือได้
ดพี่น้อง แกงไก่บ้านสองโตพี่น้อง พ่อเพิ่นจับว่าน่ะสี่โตเนาะอันนี้น่ะไก่ที่เฮาซื้อมาแต่ปากซองพี่น้องเอ้ยพอดีเป็นหกโต
โอ้ยที่เจ้าว่าจีโต้ก็ว่าอะไรเมื่อนี้เจ้ามือไปกดอันปิ้งเด้อ
อืม เป็นหกโตพี่น้องเอ้ยเออจับถาคนงานน่ะสี่แล้วก็โตนเฮาซื้อมาน่ะสองโต
เฮากับคนงานคือกันได้
คนงานผัด เสือกบ่มาพี่น้องเอ้ยมาหาคน
บัดเมื่อเฮาก็สิจับมาปิ้งดอกจักโต
อืมบอกน้องแม็กนำมาเอิ้นคันบ่แล้วมาอีกได้แม็กเอ้ยโดย
ไก่ก็มีแต่ตัวสองกระปั้น
<coughs> เฮ้ยกูสิให้พอแทกจับไก่แจ้เฮ้ยมันขึ้นไปขี่เสือเฮือน ลูกอีชิวกินะ สี่โต อย่าเฮ็ดตอนใหญ่แม
อะไรนี่ตัวของพวกเขา
ใส่เบิ่งอะ ตอนมันน่ะ อะโก เฮ็ดโลดขัวอะไรจังสิลาบ แล้วแล้วก็จักหน่อยเขาก็ขึ้นมาหนึ่งสิบโมงแล้วนี่ สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งเขาก็ขึ้นพี่น้อง บ่แล้วเอามาเอิ้นนั่น คันได้คนหน่อยก็บ่แน่ใจเด้อยันบ่แล้วเด้อคันได้คนหน่อยก็ได้
นัว
อืม
เจตวนก็เสือมือได้ก็บ่แล้วมือได้ก็บ่แล้วหน้ามึงลายปานใดเดียวนี่
<laughs>
กูไปเกี่ยวจนว่า โคตรเลยนั่งสิวะ
อืม อ่ะเก็บภาพเอาเพียงสนิทเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้า
เจตวนก็สิว่าจุโลกิข้านมาซอยกูแนวนี่
เออ คันดำก็จนกูแล้วบ่ไปหาแต่เฮ็ด
เออ ดำน่ะบ่ได้ไปซอยนางนะพี่น้องนางเฮ็ดช่องหมองน่ะ
<laughs> หน้าถงตัวน่ะพี่น้อง อ่า
ดำน่ะบ่ได้ไปซอยนาง
โบกแป้ง หน้าคือกูโพก หากอันเขาเกี่ยวคือว่าไปวาบวาบได้เฮ้ยขนาดน่ะ
อืมบ่คันเขาบ่ชึ่งบ่นะตำคันธรรมดาเฮ็ดอัน
อืม
มันก็บ่อันนั้นปานใดดอก
<coughs> อืม สิได้หลายเติบอยู่ดอกเฮ้ย
แม่ละตัวเองแล้วก็มามื้ออื่นก็
อืม
คันมาอีกซ้ำนี่คือเพิ่มอีกผู้หนึ่งสองคนมันก็สิบ่แล้วบ
อืม อืม่ เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
อันนี้ก็คาบเช้าเนาะยังพัด
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคน
ก็คาบแรงน่ะเวลาหน่อยได้
ทุกๆกำลังใจแม่น เข้ามาเบิ่งมาชมก็ให้กำลังใจขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอยสนับสนุนคอยเบิ่งคอยแยงเนาะ
จ้าหน่อยยามมื้อแลง